แพรรี่ไพรวัลย์ประกาศผู้พ้นมลทินหลังศาลยกฟ้องคดีดัง วันที่ 25 กรกฎาคม ไพรวัลย์วรรณบุตร หรือแพรรี่ไพรวัลย์ได้ออกมาประกาศตัวเองว่าเป็นผู้พ้นมลทินแล้วศาลยกฟ้องคดีครูบาฟ้องหมิ่นเรียกค่าเสียหาย 1 ล้านบาท โดยได้ออกมาโพสต์ Facebook ระบุว่า #ยกฟ้องค่ะ ก่อนหน้านี้มีคดีที่ทนายคนหนึ่งรับมอบอำนาจจากครูบาท่านหนึ่งให้ฟ้องดิฉันต่อศาลจังหวัด ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยใช้การโฆษณาเรียกค่าเสียหายจำนวน 1 ล้านบาท และในความผิดฐานใส่ความคณะสงฆ์ตามพรบคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 นัดฟังคำสั่งในวันนี้ศาลมีคำสั่งยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องค่ะ ดิฉันไร้มลทินตามที่ถูกกล่าวหา ยาทิสังวะปะเต พีชัง ตาทิสังละพะเต พะลังกัลยาการี โกนยานัง ปาปการี จะปาปกัง ปล.ขอบคุณทนายมีน ทนายสาวสุดสวยของดิฉันมากนะคะสำหรับการทำหน้าที่เพื่อต่อสู้ในทางคดีในครั้งนี้ ขอบคุณมากนะคะ จบท่ามกลางชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ไร้มลทินแล้ว